คล้ายๆหมูคุโรบุตะครับ แต่ว่าเป็นวัวดำ
อ๋อคุโรโนะ
เป็นไงครับละลายไหมครับ
ละลาย
ละลายใช่ไหม
มันแตกในปากมัน
อันนี้
นี่ แกลลอบนะจ๊ะ
นี่
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheewit he wang นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม JW Marriott สุขุมวิทนะครับ คนที่เราพามาที่โรงแรม JW Marriott สุขุมวิทวันนี้ก็เพราะว่าเราจะพาทุกคนมากินห้องอาหารนามิเทปันยากินะครับ เป็นเทปันยากิสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาจะแบบเป็นโต๊ะนั่งล้อมกระทะแล้วมีเชฟมาผัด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 ให้เราอะครับ วันนี้ก็จองมาแล้วนะมากับเพื่อนโจนะแต่เพื่อนโจยังไม่ถึงมาถึงก่อนจ้า โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ห้องอาหารแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่นั่งเลยนะครับ มาแล้วจ้าทุกคน ทำไมมึงมาถึงนั่งก่อนล่ะ กูมาถึงก่อนนะ
เอา
โอเคทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในร้าน Nami Teppanyaki Steakhouse นะครับ ที่โรงแรม JW Marriott วันนี้กินสเต็กจ้ะ พิงคือ
เหมือนได้
คืออะไรอ่ะขอเอามาโชว์หน่อย
เหมือนได้
คือเหมือนสตรอเบอรี่ปั่นเนาะ
เหมือนเป็นแบบ dessert ต้องสั่ง dessert แล้ว
เออเหมือนไอติมมาเหมือน
ใช่สตรอเบอรี่ปั่นสตรอเบอรี่ปั่น
นี่คือชื่อว่าพิงคือ
1%วิปครีม 99%
แล้วสตรอเบอรี่ที่ปั่นก็คือไม่ใช่สตรอเบอรี่ด้วย เป็นแยมสตรอเบอรี่
แยมสตรอเบอรี่
วันนี้ตะกี้สั่งอะไรไปนะเนื้อ A4 striploin แล้วก็ฟูราโน่แล้วก็หอยเชลล์แล้วก็
ฟูราโน่
อะไรนะ
โอเค
คอกเก้กุ้ง แล้วก็ข้าวผัดกระเทียมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่า
เยอะนะ
จะได้เยอะขนาดไหนหรอเยอะหรอ
สองคนเยอะอยู่
เยอะหรอ
อืม
ฉันดูว่าฉันไม่น่าจะ อยู่ท้องหยอก
น่าจะ รอเชฟก่อน
นี่เขาเอาข้าวผัดมาเตรียมไว้รอเชฟมาผัดให้เรานะจ๊ะ เลียเกลือ
ก่อนกินใช่
ให้เลียเกลือก่อนกินเหรอ
เอ้าเป็นนอมที่นี่ไม่รู้
เอาเหรอ เป็นเหมือนกินมาการิต้าเนี่ยนะ
อืม
มึงเลียก็ได้มึงเปิดเลย
อืม
เลียเกลือเลยเขาจะได้มาสักทีกูหิว แรงมาก แรงมากเดี๋ยวโอเคทุกคนเดี๋ยวรอเชฟมาทำให้นะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับว่า เขาจะแบบมีลีลาเด็ดขนาดไหน เหมือนที่เคยเห็นนะ เขาจะแบบมีการเคาะกระทะป้อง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 ปะตองป้องแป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 งพะโล้ป่าเพลงก็จะเปิดอยู่ในผับให้เขาเคาะเพลงนี้ได้ไหม ผับผับทุกผับ
มึงดูลักษณะเขาก่อนแป๊บนึง ว่าเขาไปทางไหน
มาระหว่างรอเชฟออกตัวนะ เราก็จะมาพูดถึงเทปันยากิหน่อย นี่เรารู้เองนะ เราจำมาไม่ได้อ่านเลย ร้อนตัวมาก
อืม
แต่จริงๆคือโพยุงิ เทปันยากิเนี่ยหรือในภาษาญี่ปุ่นอ่ะเขาเรียกว่า โรมาจิ
เฮ้ย โรมาจิไม่ใช่ชื่อตัวอักษรเหรอ
โอเค เทปันยากิที่คนไทยเรียกอ่ะจริงๆแล้วมันอ่านว่าเทปังยากินะ เทปังยากิ มันเป็นรูปแบบหนึ่งของอาหารญี่ปุ่นนะครับที่ใช้กระทะเหล็กแบนในการประกอบอาหาร เทปังยากิเนี่ยมันหมายถึงอาหารที่ทำให้สุกโดยการ ผัดในกระทะเหล็ก ทั้งนี้รวมถึงแบบพวกสเต็กพวกอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าใครเคยเห็นก็พิซซ่าญี่ปุ่นโอโคโนมิยากินะครับ ประมาณนี้หรือว่ายากิโซบะนะเนี่ยแหละเขาก็จะใช้กระทะเทปังยากิเนี่ยแหละในการทำนะครับ สวัสดีครับเชฟมาแล้ว
ยิน ก็เชฟฟองนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องอาหาร
ครับ
NAMI Teppanyaki Steakhouse นะครับผมั
คร บ
โอเคครับเดี๋ยวเชฟขออนุญาตทวนรายการอาหารสักครู่หนึ่งนะครับผมมีฮอกไกโด scallop หนึ่งที่นะครับมีเนื้อฟูราโนะ striploin หนึ่งที่ครับข้าวผัดหนึ่งที่แล้วก็ชิ้นโคกี้หนึ่งที่นะครับ
ครับ เชฟมาแล้วจ้าพร้อมกิน
เดี๋ยวได้
สั่งมามีอะไรแบบ เป็นจินตลีลาได้บ้างอ่ะอยากถ่ายอ่ะ
ได้ครับผมเดี๋ยวเชฟ
โยนแบบโยนข้ามหัว โยนลอดใต้หว่างขา
ได้นะครับเดี๋ยวจัดให้ครับจัดให้
ตีลังกาก็ได้นะใช่เชฟตีลังกาก็ได้
มึงให้มันได้กินนะ
ได้ครับได้เลยเดี๋ยวเชฟขอดีไซน์ให้นะครับ
นะ ครับ อันนี้ผัดข้าวเหรอครับ
ตัวนี้จะเป็นทำเป็น appetizer ให้ทานก่อน
อ๋อ
appetizer เรียกน้ำย่อยนะครับ
ทำ appetizer
appetizer ของเราก็จะเป็นผักรวมนี่
อ๋อ
อย่างนี้ครับมีรากบัวครับบรอกโคลีครับผม
มันคือฮอกไกโดสกาลอป
อืม ตัวใหญ่มาก
แล้วก็มีซูชินี่ครับข้าวโพดอ่อนแล้วก็แครอท
โทษนะครับเอาโค้กซีโร่แก้วหนึงครับ
โค้กซีโร่โค้กแบบแก้วหนึ่งไป ขอบคุณครับ
เป็นฮอกไกโด scallop นะครับ
โว้
ฮอกไกโด scallop มาเล
กินแน่โอ้ตัวใหญ่มาก
ย
นึกว่าอกไก่เบญจา
เออเหมือนอกไก่นะ
ชิ้นจะเท่าอกไก่เลย
ชิ้นใหญ่มากอะ scallop
มาเลยครับผมจัดไปเป็นเกลือ นี่
เท่มากเท่มาก
นี่เป็นเกลือส่วนตรงนี้เป็นพริกไทยครับผม นี่ เป็นกระเทียมเป็นกระเทียมเป็นกระเทียม
อะไรอ่ะเอากระเทียม อุ้ยตอนเชื่อแล้วนะว่าตำมะพร้าวอ่ะเออกระเทียมเหรอ
เออเชื่อเหมือนกัน ก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรบ้าง
เป็นกระเทียม
เออ เรามากินไงเราไม่รู้หรอกสูตรเชฟว่าเชฟคงตะกี้คงคิดแบบผักหวานๆแหละ
ผักหวาน
ผักหวานๆแหละเออ
เขาเรียกว่าซอยาฉายหรือว่า ginger sauce ครับเป็นซอสขิงนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับผักแล้วก็เป็นซีฟู้ดนะครับจะทานเข้ากันได้ดีครับผม
ซอส
อันนี้ซอสขิง
ใช่ผม
ครับ
ถัดไปครับผมถัดไป เป็น black pepper sauce ครับเป็นซอสพริกไทยดำนะครับ
นี่เชฟเสิร์ฟแล้วเป็นออเดอร์เป็นผัดผัก
ใช่ครับเดี๋ยวเชฟขออนุญาตแนะนำซอสนิดนึงครับผม
บรอกโคลี ผักกับเนื้อต้องจิ้ม ginger ใช่ไหม
ชอบติดหวานหน่อยก็เป็นตัวที่3ครับเป็น curry mayonnaise sauce นะครับ
อืม
ถ้าเกิดชอบเผ็ดก็สามารถเอาตัวที่3ผสมกับตัวที่5จะเข้ากันเหมือนกันครับผม
ที่สามผสมกับตัวที่ห้า
ใช่ เขาก็จะ หวานหวานเผ็ดเผ็ดนวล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 
อุ้ยอร่อยอ่ะ
ครับเราสามารถ dip ได้ครับเอาซอสมา mix กันได้ใช่
อุ้ยอร่อยอ่ะ แค่น้ำจิ้มยังอร่อยแล้วเลยอ่ะ เชฟอย่าเล่นอย่างนี้นะ
เออแต่มันเอาจริง
อย่าเล่นอย่างนี้บอกก่อนเลย อันนี้คือ scallop
ใช
นะจ๊ะ
่
scallop จากไหนอ่ะ
จากญี่ปุ่นครับผมตัวนี้เป็นฮอกไกโดเลยครับฮอกไกโด
ฮอกไกโด
ใช่
scallop นะจ๊ะนี่ scallop นะจ๊ะ
คุณตีโทรมา
หวานมาก
อืม
ใช่
ก็เขาใส่น้ำตาลปี๊บไง
หวาน ผัดด้วยน้ำตาลปี๊บนี่เองเนื้ออร่อยสดดี โคเก้กุ้ง
ใช่เราจะใช้มันกุ้งญี่ปุ่น
เอาทอดตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ปกติคนมากินช่วงไหนครับ
เป็นช่วงเย็นซะส่วนใหญ่ครับผมช่วงเย็นจะเยอะครับผม
ที่อืม วันนั้นมาคนมาวันธรรมดาคนเยอะ
ส่วนมากตอนธรรมดาตอนเย็นก็ยังเยอะอยู่ครับผมแต่ว่าตอนเช้าจะน้อยหน่อยครับ จะแน่นมาก
นี่ คือความหนาของ หอยเชลล์
เออ
ฮอกไกโดหนามาก
หนาจริง
เหมือนอกไก่จะจิ้มไปกับซอสซีฟู้ดแบบนี้ อย่างนี้นะ แล้วก็กิน อร่อย
ตอนนี้เราจะใช้เป็นทงคัตสึซอสนะครับ
อืมแต่ตอนไปโกเบก็เชฟเป็นคนไทยนะ
ทงคัตสึซอสนี่
งงไหม
<laughs> ตอนเชฟเอาเนื้อออกมาเสิร์ฟแบบพูดภาษาไทยกันเชฟก็เลยทักกัน
ครับ
บีทรูทเทมปุระอ๋อไปทอดเป็นเทมปุระ
อ่า
อืม
สีจะมาจากบีทรูท
โอ้ยสวยมาก
แล้วก็จะ top
อืม
สวยมาก
ด้านบน
อืม
อันนี้คือคอกเก้กุ้ง อร่อย อร่อยมากเลยเชฟ มันมีกลิ่นมันกุ้งแบบชัดมากอ่ะ
ใช่เป็นมันกุ้งญี่ปุ่น
เชฟเฉลยว่าไม่ได้ใส่ มึงมโน
เธอพูดเองตั้งแต่แรก
นี่จริงไม่ได้ใส่ มึงมโน
แรงเนาะ อร่อยมาก เยี่ยม เยี่ยมยอด โยมมันจะไปสูงขนาดไหนเชฟ
ครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชายร่วมเข้ามาร่วมสนุกกับเชฟด้วย
อ้าวเหรอ
ใช่
มึงมีที่อยู่แค่เนี้ย
มึงไม่แน่หรอก
ให้เขาโยนไปไหน
เดี๋ยวลองดูนะครับเหมือนจะง่ายนะครับเดี๋ยวลองดูครับผมตอนแรกเราจะหมุนไข่อย่างนี้กันนะครับผม
อืม
นี่ ถัดไปเราตบครับผมตบให้แนบเตานะครับสไลด์มาใต้ไข่ครับโยนขึ้นครับนี่อย่างนี้ครับอย่างนี้อึ๊บเอาใหม่ครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บแอ่งสูงขึ้นครับนี่ฮึบนี่เหมือนง่ายไหมครับ
โอ้เหมือนง่ายเลยอ่ะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนใช่ไหม
ง่ายโห
โอ้นี่เอาใหม่อีกทีครับอีกทีครับอีกที
ธรรมดา เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวกูทำให้ดู
ปุ๊บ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 นี่ อยู่นี่อยู่นี
มันไม่ร้อนเหรอ
เออเช
่อยู่ในกระเป๋าเชฟแล
ฟเกินไป
เอากลับไป้เลย
ว ลองดูไหมครับเริ่มจากท่านไหนก่อนครับ
ลอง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  ลองเดี๋ยวผมลอง
โอเค
ท่านเดียวพอครับ
ท่านเดียวพอได้
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
นะครับจับได้แค่อันนี้อันเดียว
อันนี้อันเดียวอ่ะใครอยู่ไหน
ไข่เหรอ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วลุยกันดีกว่าครับ น้องอยากบินเลยนะครับลุยนะครับผมหนึ่งสไลด์ครับ น่านไงไม่เป็นไรอีกรอบครับไม่เป็นไร
เชฟ ทำไมแตกอ่ะ
ลุยครับผม
แล้วเราได้กินไข่
ได้ครับนี่อย่างนั้นนะครับ
เดี๋ยว
โอ้โห
เชฟมันกำลังจะแตก
พัฒนาการเร็วมากครับพัฒนาการเร็วมากครับผมลุยครับผม
มันแตกแล้วอะ
ไม่เป็นไรครับผมแต่เราทำไข่ แต่เราทำข้าวผัดต่อครับผมอ๊บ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  อยากลองอีกไหมครับ
เชฟเละเทะ เละเทะอะพอแล้วพอแล้วครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อยากลองอีกไหมพอแล้ว ขอบคุณมาก
กินข้าว
เราทานข้าวกันก่อนครับ
โอ้ยกูก็ว่ากูเก่งนะกูโยนได้อะเก่งปะ
เก่งเก่งครับ ครั้งแรกปกติจะ แตกเป็นสัดส่วนใหญ่ครับอันนี้ถือว่าเดาะได้ทีสองทีก็ถือว่าเก่งมากแล้วครับ
ใช่ไหม
ปกติรับไม่ได้ครับผมปกติจะรับกันไม่ได้
รับไม่ได้ปกติเขารับไม่ได้อะ
นี่ถือว่าเก่งมากนะครับ ที่เชฟที่เห็นว่าทำเก่งๆอย่างนี้เนี่ยเชฟฝึกมาเป็นเดือนครับหมดไปหลายแผล
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผมหมดไปหลายแผลครับ รูปหัวใจครับผม
โอ้ยทำเป็นรูปหัวใจด้วย
เดี๋ยวสังเกตตรงกลางหัวใจนิดนึงครับผมตรงนี้ครับผม
มันยังไง
1 2 3จงเต้นนะครับตึบตึบ ตึบตึบ
ตกใจ
ตึบตึบ
หัวใจเต้น
ตึบ
แรงมาก
ตึบตึบ
เหมือนหนังเรื่องนั้นเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับฮาซีครับฮาซี
ข้าวผัดมาแล้วขอบคุณครับ
ครับสไตล์จีนๆนะครับสไตล์จีนๆ
ขอบคุณครับได้ครับ ข้าวผัดกระเทียม
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวชิม
หอม
เอาเปล่านะครับ
หอมเนย หอมเนยมากขอบคุณครับ ชอบไหมครับ ใช่ครับทำช่อง YouTube ด้วย
ด้วยช่องไหนครับผมเดี๋ยวเชฟได้ไปติดตามชมบ้าง
เป็นช่องเล็กๆยังไม่ดังเลยครับเชฟต้องเอาไปบอกเพื่อนกดเยอะๆนะ
ยังไม่ดังเดี๋ยวเชฟก็ไป อ่า
เดี๋ยวบอก
ได้ครับผม
ครับ อร่อยนะอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยจริงใช่ไหมครับปกติปกติที่ร้านอื่นเขาใส่ชูรสนะครับผม
อร่อย ร้านเนี้ย
ร้านนี้ชูรสล้วน
ไม่ห่วงชูรส
ค่ะ
อุ้ย
หยอกเล่นนะหยอกเล่น
อร่อยดีแล้วหนอนนี่มันอยู่ส่วนไหนอ่ะพี่
ตัวนี้เป็น striploin ครับผม
ไม่หมายถึงมันอยู่ส่วนไหนของญี่ปุ่น
แต่หมายถึงว่า
เมือง
เป็นเมืองฟุราโนะครับผมเป็นวัวดำครับเป็นวัวดำเป็นวัวดำเป็นวัวดำคล้ายๆหมูคุโรบุตะครับแต่ว่า
อ๋อ
อ๋อฟุราโนะคือชื่อเมืองหรือชื่อวัว
เป็นวัวดำ ชื่อเมืองครับชื่อเมือง
ชื่อเมืองแต่เขา
อ๋อชื่อเมือง
เกลือครับผมเกลือพริกไทยดำ นี่อุ๊บนี่อุ๊บอุ๊บหมุนอีกทีครับปุ๊บมาเลยอุ๊บอุ๊บ พริกไทยดำนะครับ นี่ครับมาเลย
โอเคครับวางเลยครับกินได้กินได้นะ
เอาเลย น้ำมันจากเนื้อออกมาเยอะ
ยกเลยยกเลย
เออ thank you
ขอบคุณครับ
อันนี้แนะนำให้โรยเกลือญี่ปุ่นบนเนื้อนิดนึงนะครับผม
ได้คร
อ้าวเหรอสรุปอาจัจะได้ย้ายเหรอ
บน่ากินมาก
ดีลกันลงตัวเหรอ
อันนี้คือ main dish แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
คือเนื้อฟูรามะ
ฟูราโนะครับฟูราโนะ
ฟูราโนะ
เป็นวัวดำ
เนื้อฟูราโนะ A4
ใช่ ใช่
เป็นวัวดำสายพันธุ์วัวดำที่มีมันแทรกนี่ให้ดูเรา
เออ thank you
สั่งแบบ medium rare ก็คือ rare มาก
อืม
นี่ ต้องโรยเกลือเนาะครับ
ครับครับแนะนำให้โรยเกลือนิดนึงครับเพื่อดึงรสชาติแล้วก็เพิ่ม
โอเค
texture
โอเคโรยเกลือนิดนึง แล้วก็กินเราจะลองกินเปล่าๆแบบไม่จิ้มอะไรก่อน อืม
เป็นไงครับละลายไหมครับละลายใช่ไหมครับใช่
ละลาย อืม
วันนี้เขาเลี้ยงอย่างดีจริงๆครับผม
ไม่จริงๆ
อืม
กินด้วยธัญพืชดีๆ
เชฟบอกว่าเก็บไว้นาน
อืม อร่อยมากอ่ะ แล้วเดี๋ยวลองจิ้มจิ้มมาไหนดีเชฟอันนี้เนาะ
เพราะเคยกิน A5 บางคนเขาก็ไม่ชอบ
แนะนำแนะนำให้ไล่ตามนี้ดีกว่าครับจาก pepper ครับเซอรี่มายองเนสแล้วก็เป็นพอนสึครับจะได้จบเลี่ยนทีหลัง
อะไรแบบไหน pepper อ๋อโอเค เอาเป็น pepper ก่อนเนาะ
ใช่
จิ้ม pepper จิ้มซอส pepper นะจ๊ะ
ก็จะออกแบบเนื้อผัดพริกไทยดำแบบละลายในปากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อื้อหือขนาดนั้นเลย
มันแตกในปากมัน แตกในปากอ่ะ
มันจะพุ่งตัวออกไป
จริงอยากลงไปนอนกลิ้งบนกระทะเชฟเลยตอนเนี้ย
ตายนะมึง
แรง
จะกระเทียม
เดี๋ยวต่อไปจะเอาไปจิ้มกับมายองเนส
เออ
มิโซะโอ้ยทำไมอะให้ขนาดเนี้ย
จริงกูกินไม่ไหว
มึงเกินไป นี่ดู เนื้อประมาณแบบเกือบทั้งชิ้นอะ
นี่คือจริงๆคืออิ่มแล้วนะคือหยุดได้แล้ว
ทานข้าวมาแล้วเหรอครับหรือยังไม่ได้ทาน
อิ่มน้ำเนี่ยครับ
อ๋ออีกนะ
น้ำนี่คือแบบ
แล้วก็พันสึ
น่าจะพันแคลอะน้ำเนี่ย
อืมอร่อยอ่ะเนื้ออร่อยมาก อันนี้คือทำเ
ตอนนี้จะเจียวกรอบๆให้ทานครับผมหรือว่า
ป็นเจียวมัน
เชฟอยากให้เราแวะโรงพยาบาลนะ เชฟก็เลยจัด
ใกล้ๆนี่เลยจ้ะบำรุงราษฎร์
เมนูนี้ให้
อืม
ชอบจิ้มกับซอสไหนมากที่สุด
อ่ะ
ชอบจิ้มกับซอสไหนมากที่สุดครับผม
เอาอันนี้ผสมอันเนี้ยมันเผ็ดแล้วมันมีความมันมายองเนสอันนี้คือซอสอะไรนะครับเผ็ด
ตอนนี้เป็น honey chili sauce ครับผม
ๆอืม
honey chili
เอามายองเนสผสมกับ honey chili อร่อยอ่ะ มันเนื้อเจียวเหรอ
ใช่ครับคล้ายๆแบบเป็นสไตล์กากหมูครับแต่เป็นกากเนื้อแทนใช่
อืม นี่จ้ะ นี่เมื่อกี้คือมันเนื้อที่เขาเอาไปเจียวจนกรอบให้กินกับข้าวอย่างนี้นะจ๊ะ อืม อร่อยมาก
อันนี้คือครบสูตรครับครบองค์ประกอบจะอร่อยมากๆครับ
อืม อืม อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อืม อร่อยอ่ะอร่อยอยากตะโกนแต่ไม่กล้าตะโกนเพราะว่า ไม่ได้ไม่เป็นไรครับเกรงใจอ๋อเกรงใจทุกคนเลยไม่กล้าตะโกน เดี๋ยวเชฟเขาจะใช้เกลือเขียนชื่อช่องลงบน
บนเตา
เตาเหมือนทำของอะ ให้ช่องมันร้อน ให้ร้อนมันดัง
เออ
ไฟเยอะเลยปังๆ
เหมือนทำของ เออเนี่ยเชฟพูดดีให้มันปังๆแต่ในหัวนี่คือให้ช่องมันร้อนเหมือนแบบโดนดราม่าโดนทัวร์ลงอะไรเงี้ยอร่อยมาก
เออคืออร่อยนะแต่มันอิ่มมากเลยกินไม่ไหวอะ
อืม เนื้ออร่อยมากอร่อยแบบอร่อยตะโกนแล้วมันก็ ละลายเลยเนาะแต่มันไม่ได้ละลายแบบขนาดแบบ cotton candy เหมือน A5 มันยังมีให้เคี้ยวนิด
อืมนิดเดียว
ๆอืม
คือเอาลิ้นดุนก็ได้อะ
จริง บ้า
อมอมก็ได้อมอมมันก็ละลายไปเลย
จริงเหรอ
ไม่
ไม่เห็นอะไร
พิสูจน์แล้วว่าไม่
ไม่
เคี้ยวหน่อย
หนอเสียแรงเคี้ยวนิดนึงนะ
ถ้าเกิดเป็นสเต็กไงก็ต้องเคี้ยวอะ
กินเมลอนกัน
เก็บจานออกให้นะคะ
ได้ครับเมลอนช่ำๆ อร่อยอ่ะ
อืม พูดเหมือนแบบจะขอเขาเพิ่มอ่ะ
ได้มา
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกรงใจครับพอแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเขาขอบคุณนะ
ครับ เขาจะให้จริงว่ะ อร่อยจริงนะเมลอนหวาน
ใช่หวานมาก
ล้างปากล้างคาวเนื้อที่กินเมื่อกี้ได้หมดเลย เลิศ
บอกอร่อยสุดคือกากเนื้อ
<laughs> ไม่จริง
<laughs> แล้วคนไปร้านข้าวต้ม
โอเค ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ กับประสบการณ์ที่พาทุกคนมากินเทปันยากิ เทปปังยากินะครับ ที่ห้องอาหาร NAMI Teppanyaki Steakhouse โรงแรม JW Marriott สุขุมวิทนะครับ จะบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบแปลกใหม่นะ เพราะว่ามันเป็นการที่แบบเรามานั่งกิน แล้วก็มีเชฟทำให้ดูต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ แล้วก็มี แบบการจัดกิจกรรมให้ไปตอกไข่ไปผัดเล่นด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ใครที่หาร้านอาหารอร่อยๆ หรืออะไรอย่างนี้นะ ก็ลองเลือกที่นี่มากันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะปัก
ขอบคุณนะคะ
Google Map ไว้ให้นะจ๊ะ ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ อร่อยมากๆครับ ขอบคุณนะครับโอ้บริการดีด้วยนะจ๊ะที่นี่ นามิ
มึงจอดรถตรงไหน
เทปังยากิสเต็กเฮาส์จอดอยู่บนตึกจอดรถอ่ะ
กูมาทางเนี้ย
อ๋อ กูมันทะลุเรื่องของกูอ่ะ เออเจอกันเจอกัน เป็นยังไงบ้าง NAMI Teppanyaki Steakhouse ที่ JW Marriott อร่อยมากๆนะ จะบอกและแนะนำเลย ถ้าใครที่แบบมีโอกาสนะ เลือกมาร้านนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้นะ ใต้ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ขอฝากด้วยนะครับ กับช่อง Cheewit he wang อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะพาไปกินอะไรที่ไหนนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ